จะดีขนาดไหนคะ ถ้าที่นอนที่เรานอนอยู่ทุกวันสามารถทำให้นอนหลับได้อย่างสบายใจ แถมยังดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ที่นอนที่เราพูดถึงก็คือรุ่น Naturima จากแบรนด์ Bedisupreme ซึ่งเป็นที่นอนยางพาราแท้ 100% ด้วยระบบ Eco Latex ผลิตจากน้ำยางแท้ทั้งแผ่น มีความหนา 6-10 นิ้ว และหุ้มด้วยผ้า Cotton Value ที่มีความหรูหราทันสมัยแถมยังช่วยป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรียบนที่นอน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่นอนรุ่นนี้เนี่ยยังสามารถระบายอากาศได้ดี ไม่สะสมความชื้น และที่เหมาะที่สุดกับคนอย่างเราๆก็คือ ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ดีนั่นเองค่ะ ตองได้ลองนอนแล้วนะ บอกได้เลยว่าของเขาคุณภาพดีสมราคาจริงๆ ถ้าทุกคนตัดสินใจที่จะซื้อวันนี้นะคะ ที่นอนรุ่นนี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานยาวไปอีกเกิน 10 ปีเลย และสิ่งที่ตอง love มากที่สุดเนี่ยก็คือเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวตองจะขึ้นราคาไว้ให้ด้านบน แล้วก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ Website bedisupreme.com เลยนะ